ครับผมกับสวัสดี เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม พบกับช่องเชฟหนุ่มนำโชคกับแนวทางฮานอยวันนี้ วันนี้วันที่ แปด เดือน สิบ ปี หกห้า กับฮานอยสูตรมัดรวมนะครับผม ครับผมก่อนจะไปชมก็อ่าเมื่อวานเนาะก็อ่าที่เชฟหนุ่มแปะลิงก์ไว้ให้แล้ว พอดีมีอ่าพี่ๆ เอฟ ซี เข้าไปแล้ว พอดีอ่าถูกแล้ว ยังไงก็คือ ทีมงานในเว็บเขาเขาตอบตอบช้าหน่อยคือเว็บมันล่มเขาก็บอกอ่า เน็ตไม่เน็ตมันล่มเนาะสองวันแล้วเขาก็บอกแจ้งเตือนเชฟหนุ่มก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ถ้าช้าหน่อยเขาก็แจ้งเตือนมาแล้วว่าไอ้แจ้งบอกมาแล้วว่าอ่าเน็ตมันมันล่มเนาะก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกคนด้วยที่ทำให้อ่าบางคนก็เข้าใจเนาะว่าเออว่าต้องการ ยังไงผลที่ได้เร็วๆเนาะก็ต้องขอโทษด้วยด้วย อีกคงไม่กี่วันก็คงจะน่ากลับมาปกติแล้วเนาะ เชฟหนุ่มก็ ประชาสัมพันธ์ให้ครับสำหรับอ่าท่านที่ ไม่มีที่ลงทุนก็ลงไปกดที่ลิงก์ที่เชฟหนุ่มแปะไว้ให้ได้ครับ กับซับร่ำรวยนะครับผม เมื่อวานนี้ก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านด้วย ครับผมวันนี้ก็จะมาสรุปผลของวันที่ เอ่อเจ็ดกันก่อนนะครับ ก็แล้วมีอีกอีกอย่างหนึ่งที่เชฟหนุ่มจดไว้คือ เอฟ ซี ที่อ่าบอกว่า ทำไมไม่เห็นคลิป กดเข้าไปดูอ๋ออันนี้เชฟหนุ่มไปศึกษากับจากเพื่อนๆทีมงานแล้วคือ บางคนนะอ่าบางที YouTube มันปิดกั้นเนาะ ถ้าแต่ถ้าอยากเห็นก็คือท่านต้องกดไลค์หรือกดโป้ให้นะให้ช่องนั้น เพราะว่า อ่าสมมุติเรากดไปปุ๊บมันก็จะมีการเคลื่อนไหวแล้วบางบางคนดูเฉยๆเนาะบางทีพอคลิปต่อไปมันไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยแต่เชฟหนุ่มลองถามเขาดูแล้วเขาก็บอกถ้าเรากดกดแค่กดให้เฉยๆมันก็ไม่มีไม่มีผลเสียอะไรต่อท่านเนาะ ดีไม่ดีมันมีอาจจะแบบ เป็นผลดีกับคนทำคลิปแล้วก็ยังไงอ่ะก็แค่ท่านกดไลค์ให้กดถูกใจให้แค่นั้นแหละครับผม เพราะว่ามันจะได้ดูต่อเนื่องแล้วมันก็จะแบบมีการดูบางทีดูเฉยๆแล้วก็ผ่านไปแล้วก็ดูเฉยๆมัน เขาบอกว่า YouTube มันปิดกั้นเนาะเชฟหนุ่มก็ไม่รู้เนาะ โอเคครับ ก็ลองลองเชฟหนุ่มก็ศึกษาแต่หลายคนมันก็คำตอบมันก็ไม่เหมือนกันนะเชฟหนุ่มก็ลองดูนะครับ บางคนแค่ท่านก็ไม่เสียตังค์แล้วแค่กดถูกใจให้เชฟหนุ่มเนาะ หวยก็เข้าตลอด อย่าดูเฉยๆครับ ขอแค่คนละหนึ่งกำลังใจก็พอ วันนี้อยากให้ถึงสักสองร้อยไลค์เนาะ เพราะหวยมันก็เข้าตลอดเนาะโอเคครับมาดูครับ วันนี้ สรุปผลของวันที่ เจ็ดเนาะ วันเด่นที่เชฟหนุ่มให้ไปเด่นที่สอง สาม สี่ หกเฉพาะกิจออก สอง สอง สี่ กับสาม เจ็ดฮันแน่มาตั้งแต่รอบแรกนะครับสาม เจ็ด เฮกระจายยกช่องครับผม สอง สี่ สามตัวไม่เข้าไม่เป็นไรขอให้เข้าตรงๆอย่างนี้ก็พอเนาะ รอบพิเศษออกเจ็ด แปด ศูนย์กับห้า สองนี่ครับมาครับตัวเน้นห้า สอง สอง ห้า ส่วนสามตัวนี้ไม่เข้านะครับอ๋ออันนี้สองสี่ด้วย นี่ครับ รอบปกติออกศูนย์ สาม เจ็ดกับห้าเก้าเอ๊ะเชฟมันเป็นเด่นหกเก้าไม่มีห้าเก้าเนาะมีแต่สามเจ็ดก็มาอีกแล้วครับผม สองรอบครับวันนี้สามเจ็ด สามตัวสองเจ็ดสามอันนี้ศูนย์ สาม เจ็ดผิดตัวเดียว ส่วน วี ไอ พี ออกเก้าแปดหนึ่ง กับหกแปด หกแปด แปดหกก็มาช่วยตอนท้ายครับผม วันนี้ส่วนแปด อ่า เก้าแปดหนึ่งไม่เข้านะครับผม สรุปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกชุดนะครับที่เข้า แปด หก หก แปด เอ่อ ห้า เก้า เก้า ห้า นี่นะครับผม ตัวนี้ถ้าใครเอาไปตัดก็เข้านะครับผม ส่วน เอ่อ แปดศูนย์ศูนย์แปด ไม่มีนะครับ ก็เข้าเนอะสอง สาม อันนี้เข้าสองรอบ ก็เข้าสองรอบ ก็แตกกระจายวิ่งลูกที่สามก็มานะครับผม เด่นตัวเด่นสองมา สามมา สี่มา หกมา มาครบทุกตัวครับตัวเด่นเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีกับทีมงานช่องเชฟหนุ่มทุกท่านกับพี่ๆ เอฟ ซี เนาะ ครับมาตามต่อของวันที่ แปดกันเลยครับ ไม่เป็นการเสียเวล่ำเวลา วันที่แปดเด่นที่ คำนวณมาแล้วเด่นที่วันนี้ เด่นที่ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า แล้วก็แปดนะครับ ศูนย์ สี่ ห้า แปด วิ่งลูด เน้นวิ่ง เน้นลูดนะครับ ที่เลขศูนย์ตัวเดียวครับวันนี้ ศูนย์ยาวๆไปครับ จับชุดให้ก็จะเป็น ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ วันนี้ขอตามตัวเด่นครับ ศูนย์ ห้า แล้วก็ ศูนย์ แปด นะครับ วันนี้เอาตัวเด่นมา มาหลักศูนย์เนาะ ลอง ลองดู สี่ แต่สี่นี้จะตามสูตรนะครับ สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด แล้วก็ สี่ เก้า นะครับ ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด เอ้ย ห้า แปด โทษที โทษทีครับ แล้วก็ ห้า เก้า นะครับ ห้า เก้า มาแล้วก็มาอีกได้ครับ แล้วก็ แปด หนึ่ง แปด สอง แปดสามแล้วก็ แปดสี่แปดห้า แปดหกออกไปแล้วแปดห้าเมื่อวาน ห้าแปดมีห้าแปดแปด แปด เจ็ดนะครับแปดเจ็ดเอา ส่วนคู่เบิ้ลก็จะเป็นเมื่อวานไม่เบิ้ลวันนี้บอกไว้เลยว่าไม่เบิ้ลก็หามครับ ศูนย์ศูนย์ สี่สี่ ห้าห้า แล้วก็แปดแปดวันนี้ไม่เบิ้ลหน้าก็เบิ้ลหลัง ไม่เบิ้ลก็หามครับลองดูครับ ชุดสามตัวนี่นะครับไม่แตกมาหลายวันมาก จับยังไงจะให้แตกเนี่ยตั้งใจจับสิ อ่าเริ่มที่ศูนย์ก่อน ศูนย์ อะไรดี เอาตัวเด่นมาจับเนาะ ศูนย์สี่ห้า แล้วก็ สี่ แปดสอง ห้าเก้าแปดห้าเก้า แปดและอีกชุดหนึ่งชุดนี้ ชุดนี้เป็นแปดอะไรดีเนาะ แปดอะไรดีครับ แปดสามแปดสาม แปดสามศูนย์แล้วกันเนาะเอาครับชุดนี้ลองดู ชอบชุดไหนก็จัดการครับผม วันนี้ ก็ เน้นเน้นให้เหมือนเดิมนะครับเด่นละหนึ่งชุดจัดไปที่ ศูนย์แปด ลูกรักเชฟหนุ่มไม่มาหลายวันแล้วอาจัดหน่อยอีกสี่แปดเอ้สี่เก้า ห้าแปดห้าแปดนะครับตัวนี้ แล้วก็แปดเจ็ดครับ ห้าตัวนี้ สี่แปดสองเอาจัดไป ชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูคู่เบิ้ลวันนี้ แต่ใจชอบเก้าเก้าเบิ้ลนะแต่จะเอาเอา เอา ศูนย์ศูนย์ไปแล้วกันเนาะ ข้างเคียงข้างเคียงเก้าเก้าก็ศูนย์ศูนย์นี่แหละ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับวันนี้ก็หวังว่าขอให้แตกกระจายอีกนะครับผม ไอ ดี ไลน์ นะครับ ไลน์ เชฟหนุ่ม สั่งน้ำพริกได้ ศูนย์แปดเจ็ด เก้าหกหก ห้าหกศูนย์ห้านะครับผมสั่งน้ำพริกหรืออ๋อลืมไปแหมผู้สนับสนุน อ่าขอบคุณพี่อ่าผู้ใหญ่ที่อยู่ในกลุ่มนะครับผมเมื่อวานนี้ก็ช่วยค่าสมุดปากกามาห้าร้อยบาทขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผม สุดยอดมากๆขอบคุณที่สุดเลยครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่ ช่วยค่าสมุดปากกาช่วยค่าบำรุงช่องเชฟหนุ่มนำโชคเนาะก็ถ้าไม่ได้ท่านก็ หลายๆท่านที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็หลายๆท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยเมื่อวานนี้ก็พี่ผู้ใหญ่แล้วก็ พี่วัฒนาเนาะก็ขอบคุณมากๆนะครับผม ที่ไม่เคยทอดทิ้งเนาะก็ถ้าวันไหนเฮงๆปังๆเชฟหนุ่มก็ได้ค่าขนมได้ ค่าสมุดปากกาเรื่อยๆก็ขอบคุณมากๆนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจตลอดอย่าลืมกดไลค์ให้เชฟหนุ่มหน่อยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับขอให้เฮงๆปังๆกับวันหยุดนะครับผม